นะคะให้กับ guest ทั้งสามท่านของเราคุณยูริคุณโยสเกะและคุณคินทาโร่ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โหสวยหล่อกันจริงเลย ขอขอเสียงกรี๊ดอีกทีนึงได้ไหม ขอแบบดังๆเลย เออเดี๋ยวยังไงขอให้ทั้งสามท่านนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ This is Yosuke and I'm from Singapore. I am very happy to be here today. And of course, I saw some Love and Deep Space fans. If you guys are familiar with the series, I'm cosplaying as Lumiere today. Thank you.
อ่าเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยนะคะ
Hello，大家好，我是百合王子，你们也可以叫我优丽。很高兴见到泰国的大家，看到有这么多人，我真的好开心。希望大家今天有一个愉快的漫展生活。掌声呢，我怎么听不见？
เอ๊ะดังได้แค่นี้เหรอ เออ
Hello everyone, I'm Kitaro, a cosplayer come from China. Today, um, it's my honor to stay in the stage for having a meeting with you.
โหเสียงมีแค่นี้ไม่ไหวเลยอ่ะขอดังๆกว่านี้หน่อย เออต้องอย่างนี้สิให้มันชื่นใจหน่อย ก็เดี๋ยวขอเริ่มเป็นคำถามแรกเลยนะคะ อันนี้ขอถามทั้งสามท่านเลยนะคะนี่เป็นครั้งแรกที่ทั้งสามท่านมางานคอสเพลย์ที่ไทยหรือเปล่าแล้วก็คิดว่าการวงการคอสเพลย์นะคะในประเทศของทั้งสามท่านแตกต่างจากที่นี่ยังไงเอ่ย
So for everyone, this is my first time at the Thailand event. I love the community spirit here. There's so many vibrant cosplays here of so many popular anime, games, et cetera. And I think it really resonated with me when I saw some um, older series like Ensemble Stars and Idol series. So that really stood out for me because in Singapore, everyone's always chasing trends, cosplaying the latest character, and I'm very happy to just see that there's so many different types of cosplayers, and I hope we have fun together today.
ค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะที่คุณโยสุเกะค่ะได้มางาน event คอสเพลย์ในประเทศไทยนะคะ แล้วเขาก็ได้เห็นว่ามี ทุกคนได้คอสเพลย์มาจากหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ เกมค่ะ แล้วก็เขารู้สึกดีใจมากที่ได้เห็นคนมางานในวันนี้ค่ะ
อ่าเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
啊、呃，其实不是第一次来泰国，但是是第一次来到泰国的漫展。呃，与中国相比的话，可能中国会显得更商业化一点，但是呃，泰国这边的话就会比较就是同人的氛围会非常的浓厚，我感到非常的喜欢。
ค่ะก็คุณยูริบอกว่าจริงๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่มาประเทศไทย แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาเข้าร่วม event ที่ประเทศไทยค่ะเอ่อมีความรู้สึกว่าที่ไทยแบบว่าครึกครื้นกันมากเลยชอบมากเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
呃，这是我第一次来泰国，也是第一次来到泰国的漫展。嗯，然后我觉得无论是泰国还是中国，cosplay 的氛围和群体都是一样的，大家都非常的可爱、热情，而且专业。
ค่ะก็นี่ก็เป็นครั้งแรกของคุณคิทาโร่นะคะที่ได้มาไทยแล้วก็ได้เข้ามาร่วมงานในงาน event แบบนี้ด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะทางเขาคุณคิทาโร่เนี่ยคิดว่างานคอสเพลย์ของที่จีนกับที่ไทยค่ะไม่ไม่ได้มีความต่างกันค่ะเพราะว่า layer ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็ทุกคนนี่ก็น่ารักมากๆเหมือนกันค่ะ
โอ้โห เป็นไง เป็นไง สวยหล่อปะ อะไรนะ อะไรนะ ขอดังๆหน่อย อะไรนะ เมื่อกี้เมื่อ เออ ก็เดี๋ยวขอคำถามต่อไปเลยนะคะ ยังไงขอให้ทั้งสามท่านนะคะ แนะนำสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าอาหารในประเทศนะคะ ของแต่ละท่านหน่อยได้ไหมคะ
Alright, so it's my turn to give you guys some recommendations for Singapore. To be honest, Singapore is very small compared to Thailand. I personally don't know what to do in Singapore. <laughs> But I would say if you love cosplay, anime, definitely visit a Singapore convention. You'll get a very different experience, and perhaps you can also visit some of your favorite cosplayers, booths, and artists. In terms of favorite food, my favorite food in Singapore would be the chicken rice as well as the satay. So if any of you are coming down to Singapore, I will highly recommend that you try out those local dishes.
ค่ะสำหรับสถานที่ที่จะแนะนำในสิงคโปร์นะคะ เนื่องจากว่าสิงคโปร์เทียบกับประเทศไทยเราเป็นแบบประเทศที่เล็กกว่ามาก เขาก็เลยแนะนำว่าให้ไปพวก event ต่างๆ ค่ะ เช่น event คอสเพลย์ค่ะที่จัดในสิงคโปร์ค่ะ เพราะว่าที่สิงคโปร์จะจัดบ่อยมากค่ะ แล้วก็ส่วนอาหารนะคะ แนะนำเป็นข้าวหน้าไก่กับสเต๊ะค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากเลยค่ะข้าวหน้าไก่กับสเต็กนี่อยากลองสักครั้งเหมือนกันนะเนี่ย ก็เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
呃，说起推荐的话，呃，我来自中国的江苏南京，然后呢，我们南京的鸭血粉丝汤真的是特别特别的鲜，有机会希望大家都能来到我们的南京来尝尝我们的那个鸭血粉丝汤啊，那个汤头真的非常的鲜美。然后除此以外呢，景点的话，我会推荐给大家来到我们的呃夫子庙，因为它每逢节日的时候都会有灯会，会有游船，大家可以体验浓厚的节日氛围，就挺推荐大家的。
คุณยูริบอกว่าเพราะว่ามาจากหนานจิงค่ะ ก็เลยอยากจะแนะนำอาหารเป็นบะหมี่เป็ดของหนานจิง ก็คือถ้าใครมีโอกาสได้ไปหนานจิง ก็อยากจะแนะนำให้ไปลองค่ะ ส่วนสถานที่เที่ยวก็คือ หนานจิงฟู่จือเมี่ยวค่ะ เป็นสถานที่ที่สามารถไปเที่ยวชมได้นั่งเรือเที่ยวชมได้ค่ะ ยังไงก็ถ้ามีโอกาสรบกวนไปกันนะคะ
โอ้โห น่าสนใจมากนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่มีโอกาสได้ไปประเทศจีนนะคะ ก็อย่าลืมไปเที่ยวตามที่คุณยูริบอกได้นะคะ เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปค่ะ
呃，我来自中国的广州，然后我比较推荐广州的景点呢是广州塔（广州 Tower）。大家有兴趣的话可以上去看一下，夜景真的非常的好看。然后我比较推荐的美食，大家可以去尝一下广州的饮茶文化，广州 tea，嗯，可以尝一下重庆火锅，我个人比较喜欢吃辣，嗯。
ค่ะก็ถ้าเป็นสถานที่ที่คุณเคทาโร่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นที่เอ่อกวางโจวทาวเวอร์ค่ะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงของทางกวางโจวแล้วก็มีวิวที่สวยมากๆค่ะ ส่วนอาหารที่ทางคุณคิทาโร่แนะนำนะคะ ก็จะเป็นหม่าล่าทังค่ะ ก็คือตัวหม้อไฟหม่าล่าค่ะ ก็เป็นอาหารที่ทางคนไทยอย่างเราก็คุ้นเคยกันดีด้วย แล้วก็เป็นของโปรดของคุณคิทาโร่ด้วยค่ะ
โอ้โห น่าสนใจนะคะหมาล่า คุณคินทาโร่ต้องมาลองหมาล่าที่ไทยดูบ้างแล้วนะคะ ค่ะสำหรับคำถามต่อไปนะคะ ถ้าคิดนะคะ ให้เปรียบเทียบตัวเองเป็นสัตว์ค่ะ คิดว่าจะเป็นสัตว์อะไรและเพราะอะไรขอท่าโพสที่เป็นสัตว์ชนิดนั้นด้วยนะคะ
Wow, that's a really tough question. I think for those of you who have been following my works, your guess is that my favorite anime is probably a shark because I really love Rin Matsuoka. However, I think my ideal animal would be a bird because I want to fly.
เขาเขาเลือกนกนะคะ
I do it again? Oh no. <laughs> Okay.
อยากจะโบยบินไปกับเธอเหลือเกิน โอเคค่ะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปนะคะ
呃，如果可以的话，我真的很想跟我们家的猫互换一下身份，因为我我们家的猫真的被我养得很好，它每天的罐头都吃的比我好。首先价格就比我贵，其次它不用工作，它可以吃了睡，睡了吃，它现在已经被我养到了十二斤了。
อ่าคุณยูริบอกว่าถ้าเลือกได้ก็อยากเป็นแมวที่บ้านตัวเองค่ะ
อุ๊ย
เพราะว่าเอ่อน้องชีวิตสบายมากกินกับนอนไม่ต้องทำงาน อยากไปไหนก็ได้ไปประมาณนี้ค่ะ
ขอดูท่าแมวได้ไหมคะ อุ๊ยทำไมเป็นแมวที่ดูเซ็กซี่จังเลยอะ เป็นแมวแมวตัวนี้เซ็กซี่มากเลยอยากเอากลับไปเลี้ยงที่บ้านมากเลยอะ โอเคค่ะเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
呃，我的话，我还是想当一只猫。首先，自己家里面是有养猫的。其次，觉得猫真的非常的可爱，而且很自由，很随性。
ค่ะก็คุณคาโร่ค่ะก็อาจจะขอเลือกเป็นตัวแมวค่ะเหมือนของคุณยูริค่ะเพราะว่าแมวเนี่ยจะเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็มีอิสระค่ะเหมือนอย่างคุณคิทาโร่ค่ะที่น่ารักเหมือนกันเลยค่ะก็还有三二一摆个 pose
อุ๊ยน่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหมขอฟังเสียงคำว่าน่ารักแบบดังๆหน่อยได้ปะ เออ ตอนนี้เรามีแมวสองตัวอยู่บนเวทีนะคะใครสนใจก็สามารถไปหาเธอที่บูธได้เลยนะคะ
เชกิได้ค่ะ
อ่าจะกี่ได้นะคะอย่าลืมนะคะ ก็สำหรับต่อไปนะคะเป็นอีกคำถามหนึ่งนะคะถามทั้งสามท่านพร้อมกันเลยก็ถ้าให้คอสเพลย์เป็นตัวละครที่ตรงข้ามกับนิสัยตัวเองที่สุดจะคอสเป็นตัวอะไร
So this is for my Love and Deep Space girlies. If you know Silas, I think Silas is the most contrasting to my personality because it's someone who is very strong, very fierce, and for me, I'm something, uh, someone more like quiet, a bit more like Xavier. So Silas is the most contrasting one to me.
สำหรับคุณโยสุเกะนะคะก็จะเลือกเป็นไซรัสค่ะจากเอ่อ Love and Deep Space นะคะก็ไซรัสก็จะเป็นคนที่ดุดันค่ะเป็นคนที่แบบดูตรงข้ามกับเซเวียนะคะที่เขาคอสเพลย์มาในวันนี้ค่ะที่เป็นคนเงียบๆสุขุมค่ะ
อยากลองเป็นคนดุดันดุดันไม่เกรงใจใครนะคะ ค่ะเดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
如果我 cos，嗯，可能是《明日方舟》，也叫《阿克奈子》里面的特雷西特雷西亚，因为她非常的温柔，而你们应该也能看得出来，我跟温柔可能有那么一点点的不沾边。
อ่าของคุณยูรินะคะก็ถ้าเลือกได้ก็อยากลองคอสเป็นตัวเทเรซ่าค่ะจากเกม Arknights เพราะว่าค่อนข้างต่างกับนิสัยตัวเอง
อ๋อ ข้างๆต่างจากนิสัยตัวเองเลยแบบฉันอยากลองดูสักครั้งหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเชิญท่านต่อไปเลยค่ะ
คอส
呃，跟自己性格相反的角色，我想到的可能是，例如《原神》里面的雷电将军，因为她是个非常神秘而且很酷的角色，很强大的女性，我很喜欢。
อ่าสำหรับในวันนี้นะคะ ทางคุณคิทาโร่เนี่ยก็ได้ cos เป็นตัวมิซึกิค่ะ ก็จะมีความน่ารักสดใสตาม character ของคุณคิทาโร่ใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าให้เลือกเป็น character ที่ตรงกันข้ามกับคุณคิทาโร่ค่ะ ก็เขาจะขอเลือกเป็นตัวไรเดนค่ะ ที่จะมีความแข็งแกร่ง มีความเท่ค่ะ ก็มันเป็นอะไรที่น่าท้าทายสำหรับคุณคิทาโร่ดีค่ะ
อยากจะเป็นท่านไรเดนนะคะ
โอ้ไรเดนใช่ค่ะ
อ่าท่านไรเดนเองก็ดูแบบเหมือนคุณโยสุเกะเลยดุดัน
ดุดันไม่เกรงใจใครใช่ค่ะ
ใช่ ก็สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ทั้งสามท่านนะคะ ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวขอเริ่มจากคุณโยสุเกะก่อนเลยค่ะ
Thank you all for welcoming all three of us here. I hope we have lots of fun together, and if you are free, please come by to our booths and say hi to us. Thank you.
ค่ะคุณโยสุเกะบอกว่าขอบคุณสำหรับที่มางานในวันนี้นะคะ ที่ต้อนรับเราทั้งสามคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมไปที่บูธของคุณโยสุเกะแล้วก็คุณคิทาโร่แล้วก็คุณยูริทางด้านนู้นเลยนะคะ
อ่าอย่าลืมไปเจอกันได้นะคะที่บูธนะคะ เดี๋ยวเชิญคุณยูริค่ะ
首先，非常感谢来到这里的大家，只要大家喜欢二次元，我们就是一家人。
อ่าอยากบอกว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับแฟนคลับหลายคนที่มาถึงที่นี่เลยแบบเดินทางกันมาไกลมาก แล้วก็เอ่อแฟนคลับทุกคนยอดเยี่ยมมากค่ะ
เออขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอเชิญคุณคิทาโร่ค่ะ
I hope that everyone can enjoy cosplay and have opportunity to travel in China. I want to come to China again. <laughs> I come to China again.
ก็ทางคุณคิทาโร่นะคะก็ได้บอกว่าถ้ามีโอกาสนะคะก็อยากให้แฟนคลับของคิทาโร่ได้มามีโอกาสแบบไปร่วมงานคอสเพลย์ที่ทางประเทศจีนด้วยค่ะ แล้วก็คุณทางคุณคิทาโร่ก็หวังว่าจะได้มาไทยอีกครั้งค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งสามท่านแต่ว่าวันนี้นะคะก็บอกเลยว่าคุณคินทาโร่แล้วก็คุณยูริก็มีแฟน fan meeting ด้วยใช่ไหมคะก็ยังไงเพื่อนๆทุกคนก็อย่าลืมไปอุดหนุนทั้งสองท่านด้วยนะคะ แล้วก็คุณโยสเกะด้วยนะคะ สามารถไปหาทั้งสามท่านนี้ที่บูธได้เลยนะคะ ไปเช็คกิจกันได้เลยนะคะ ต้องขอบคุณทั้งสามท่านมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆส่งท้ายให้ทั้งสามท่านหน่อยได้ไหมเอ่ยขอดังกว่านี้ได้ไหมโอ้โหเอาเป็นว่ายังไงก็ขอฝากทั้งสามท่านด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปอุดหนุนสินค้าทั้งสามท่านได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวให้ทั้งสามท่านลงไปพักผ่อนก่อนเนาะค่ะก็อย่าลืมนะคะว่าทั้งคุณยูริแล้วก็